สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ ให้ เราปรับปรุง หนูคอนโดกันครับผมนะครับ ถ้าเราเจอปัญหาปุ๊บเราต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงทันทีนะครับ ปัญหานี้ก็คือว่า ช่างเขาเดิน ด้านบนนะครับ เขาไม่ได้เดินด้านล่างเนาะ แต่ทีนี้หนู มันเอา มือมาควัดนะครับเกาะสายยางขาดบ่อยนะครับ เราก็จะเดินให้มันต่ำกว่าเดิมนะครับผม นะครับ เพื่อไม่ให้มัน เอามือเอาไอ้ เล็บของมันที่คมๆเกาะสายยางขาดนะครับ แล้วก็เดินใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้คอนโดเราใช้เป็นจุกน้ำ กระต่ายนะครับทองเหลืองนะครับ ใส่ท่อสายยางนะครับ แต่ว่าถ้า เป็น ห้องใหญ่กับบ่อวงกลมนี้เราใช้เป็น หัวสแตนเลสนะครับ ขนาด4 หุ่นนะครับ ท่อใหญ่นี่จะเป็นท่อระบายน้ำนะครับ ท่อระบายน้ำนะครับ มีท่อน้ำดีกับท่อไล่น้ำระบบนะครับ ที่ทำไว้ห้องพ่นน้ำนะครับผม นี่กำลังให้หลานมา ปรับปรุงช่วยนะครับผม สายยางซื้อมาละนะครับ สายยาง8 มิลนะครับ8 มิลนะครับ เสียบง่ายนะครับ แต่เราต้องใช้ กาวร้อนช่วยนะครับ เพราะมันจะหลวม อาจน้ำมันจะรั่วซึมหน่อย หรือว่าน้ำจะลีก ออกหน่อย เราใช้กาวร้อน ให้มันแห้งนะครับเนี่ย ใช้กาวร้อน ติดตั้งไปก่อน แล้วเราจะเดินท่อเมนนะครับผมนะ ระบบน้ำเราก็ใช้เป็น ถังน้ำนะครับ เป็นลูกลอยนะครับ น้ำหมดเติมเองนะครับ น้ำ นะครับผม นะครับ เติมอัตโนมัตินะครับ ที่ทำนะครับ ระบบน้ำที่ฟาร์มนี้ตัดปัญหาไปได้เลยคือว่าหนึ่ง เราไม่ต้องมาเติมได้ทีละอันทีละอันครับ มันจะเสียเวลาเนาะ นะครับ เรา ทำยังไงก็ได้พัฒนายังไงก็ได้ให้มัน ให้ประหยัดเวลาเรามากที่สุดนะครับนะให้แต่อาหารพอละนะครับ แม่ผมเลิก 3-4 ทุ่มเลิกตลาดมาค่อยให้อาหาร ชั่วโมงนึง นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเวลาซ่อมเวลา service ก็ให้หลานมาช่วยทำนะครับ หลานก็จะมีรายได้ด้วยครับข้างหน้าก็เป็นของเขานะครับ พยายามฝึกสอนเขานะครับ วิธีการ ต่างๆนานานะครับนะเขาก็เป็นทำเป็นหมดละนะครับ ข้างหน้าเขาก็จะได้ทำได้สบายนะครับผม ก็ปรับปรุงไปเรื่อยครับเพราะว่าอันนี้เป็นเวอร์ชัน3ล่าสุดนะครับ อันไหนไม่ดีก็พยายามปรับปรุงนะครับ คนชอบเอาเป็นแนวทางนะครับ เอาเป็นแนวทางได้ครับ ไม่ห่วงสูตรไม่ห่วงอะไรนะครับ นะครับนี่จำแสบครับจำแสบมาละ มีแต่ขนมมาครับ บอกว่าซื้อน้ำแข็งมาได้แต่ขนมครับผม สองพี่น้องนี่ครับ โอ้โห บอกไปซื้อน้ำแข็งได้แต่ขนมครับ จะเสียบน้อยครับ
น้ำแข็งเบิร์ด
น้ำแข็งเบิดน้อย
เฮ้ยน้ำแข็งเขายังไม่ได้มาส่ง
โอเคโอเค นะ วันนี้วันหยุดนะครับ เด็กหยุดไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ ก็มาดูงานที่ฟาร์มได้ครับมีให้ดูหลายรูปแบบอันนี้เวอร์ชัน3นะครับ เวอร์ชันแรกอยู่ด้านในนู่นครับทำเป็นห้องคลอดเดี่ยว เวอร์ชัน2อยู่ข้างในนู่นให้หลานเชื่อมเล่น ทำเป็น ขุนเดี่ยวครับขุนไซโลส่ง ตัวโตๆส่งไว้หมดละนะครับเดี๋ยวก็จะขุนใหม่อยู่นะครับ ขุนส่งตามออเดอร์นะครับลูกค้าชอบนะครับ มาดูงานที่ฟาร์มได้ครับมีให้ดูหลายรูปแบบนะครับ มาดูเป็นแนวทางครับไม่จำเป็นต้องซื้อหนูจากผมไปก็ได้ครับนะ บอกกันได้ฟรีๆครับแชร์ประสบการณ์กันเนาะ นะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกผมก็เริ่ม จากศูนย์เหมือนกันกับทุกคนที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับ แต่ผมประเภทที่ว่าผมไม่ยอม หยุดง่ายๆไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอะไรไม่ดีผมเปลี่ยนอะไรไม่ดีผมเปลี่ยน ใครจะดูถูกอะไรผมไม่เคยสนใจนะครับผมนะครับ ผมทำตามที่ ผมคิดออกแล้วก็อยากทำก็ให้จ้างคนอะไรมาทำอะไรก็จ้างคนมาทำ นี่ยาว6 เมตรครับนี่ครับหนูคอนโดยาว6 เมตรนะครับ กว้าง60 เซนนะครับ ทำเป็น3ชั้นนะครับก็สูงประมาณ2 เมตรแล้วมั้งนะครับเนี่ย เกือบ2 เมตรนะครับ ความสูงนี่น่าจะ50 เซนหรือ60 เซนนี่แหละไม่แน่ใจนะครับ ก็มาดูงานที่ฟาร์มได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมนะครับ แชร์ประสบการณ์กันเนาะนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ